สวัสดีค่ะ KK Kanchana 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆตำเกลือเคยกันอีกนะคะ พริกก็ล้างมาแล้วค่ะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ KK ก็จะใช้นะคะพริกกะเหรี่ยงค่ะเพื่อนๆในการ พริกกะเหรี่ยงนะคะในการทำเกลือเคยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาตำ วันนี้เราจะมาตำเกลือเคยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่คือก็นะคะในครกก็จะนะคะมี ในครกก็จะมีพริกนะคะพริกสด เดี๋ยวเพื่อนๆเค จะเอาใบมะกรูดนะคะใส่ลงไปในกระทะก่อนค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ต้มเลือดหมูอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้จะทำเกลือเคยใส่ เลือดหมูแล้วก็มีสับปะรด มีเกลือเคยเลือดหมูสับปะรดแล้วก็มีแตงกวาค่ะเพื่อนๆ เกลือเคยนะคะตอนนี้ก็ เราก็ได้นะคะพริกกะเหรี่ยงแล้วนะคะเพื่อนๆนะพริกกะเหรี่ยงนะคะ5 เม็ดพอนะคะเพื่อนๆวันนี้มาชวนเพื่อนๆนะคะทำเกลือเคยนะคะเคก็เพิ่งจะไปซื้อ หอมแดงนะคะกับเข้ามาตะกี้นะคะเพื่อนๆเราก็ทำแบบบ้านๆนะคะ เคก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆ มากินเกลือเคยกันเพื่อนๆนะคะ ก็เกลือเคยก็จะต้องนะคะใส่ หอมแดงนะคะเพื่อนๆ หอมแดงใส่สักสองหัวนะคะเพื่อนๆ เราทำเกลือเคยแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเคไม่มีเวลาตักเตรียมนะคะ ไม่มีเวลาเตรียมถ้วยเล็กๆนะคะมาใส่เพราะว่าใช้เวลานาน เราจะมาทำกันแบบบ้านๆ ครัวบ้านๆนะคะธรรมดาธรรมดา นะเพื่อนๆตอนนี้ก็ เคก็จะต้องใส่ โอ้เดี๋ยวต้องแช่ เมื่อกี้เดินเข้าไปในครัวนะคะ ก็ ไปแช่เขาเรียกว่ากุ้งแห้งนะคะ เพื่อนต้องแช่กุ้งแห้งก่อนนะคะ เคก็ต้องเดิน มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆ เคก็จะแช่กุ้งแห้งด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะต้องให้นะคะ กุ้งแห้งนะคะ นิ่มค่ะเพื่อนๆ เคก็บังแสงอยู่นะเพื่อนๆนะคะ ก็จะต้องแช่ ทำเกลือเคยนะคะ เกลือเคยแบบบ้านๆเพื่อนๆ เกลือเคยแตกต่างกับ น้ำพริกกะปิค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำพริกกะปิจะต้องใส่มะนาว แต่เกลือเคยนะคะ เราไม่ต้องใส่มะนาวค่ะ โอเคนะคะ จริงๆแล้วก็จะต้อง การทำเกลือเคยนะคะ เพื่อนๆเราจะต้องตำ มันถึงจะอร่อยนะคะ เรา ไม่ปั่นนะคะ เพราะว่าถ้าปั่นแล้วมันไม่อร่อย จะต้องตำ พริกนะคะ ให้ละเอียดก่อน เราจะมาทำกันแบบบ้านๆเลยนะคะเพื่อนๆ พริกนะคะไม่พอเดี๋ยวใส่อีกสัก2เม็ด รสชาติก็จะต้องแบบ นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมกำลังตำพริกอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยาวไปเลย เราใช้พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงจะมีคุณสมบัติคือนะคะเผ็ดกว่าพริก จินดานะคะเผ็ดกว่าพริกจินดาแน่นอน เพื่อนๆเคเค หยิบกุ้งแห้งนะคะใส่ เป็นคนถนัดซ้ายค่ะเพื่อน ก็จะใส่กุ้งแห้งลงไป ตำเกลือเคยนะคะกินได้ 2-3 วัน ตำครั้งหนึ่งเราสามารถนะคะถ้าทานไม่หมดสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ ทีนี้นะคะเราตำนะคะตำ จนนะคะ <coughs> ตำจนพริกนะคะ หยาบๆนะคะเพื่อนแล้วก็ใส่กะปิ วันนี้ที่ภูเก็ตนะคะที่ภูเก็ตอากาศร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้วยกะปินี้เคเคก็เก็บไว้ใส่กะปิไปกินที่ออฟฟิศนะคะวันละนิดวันละหน่อย นี่เป็นกะปิที่ใช้ ทำน้ำพริกค่ะเพื่อนๆ กะปิ เอาละค่ะเพื่อนๆทีนี้ เราก็ตำลงไปอีกนะคะเพื่อน แล้วก็ใส่ ให้ออกเป็นดำๆหน่อยเป็น ซีอิ๊วตามมันเฉียง <coughs> เคเคก็จะต้องใส่น้ำปลานะคะเล็กน้อย มันไม่เค็มนะคะแต่ว่า เคเคก็จะต้องใส่นะคะน้ำตาลปี๊บด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะน้ำตาลปี๊บ เพื่อความอร่อย ใส่น้ำตาลปี๊บจะหอมนะคะเพื่อนๆหอมหวาน หอมหวานเลย ใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายอีก2ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ใส่ น้ำอุ่นหน่อยๆค่ะเพื่อนๆ ครกของเคเคเล็กนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ ตอนนี้เราก็ใช้ขั้นตอน คนนะคะเพื่อนๆ กวนนะคะกวน เดี๋ยวเราก็จะได้เกลือเคยอร่อยอร่อย เกลือเคยทำไมต้อง เรียกว่าเกลือเคยก็ เคยแปลว่ากะปิ นะคะภาษา พื้นบ้านของภูเก็ต เคยแปลว่ากะปิ เกลือเคยก็คือเกลือจะมีความหมายเท่ากับ ว่าเค็มใช่ไหมคะ มีความหมายเท่ากับคำว่าเค็ม เกลือเคยก็คือเป็น นะคะ น้ำจิ้มนะคะเป็นซอสซึ่ง ทางภูเก็ตเขา จะ ใช้นะคะจิ้มกับ เลือดหมูนะคะเลือดหมู สับปะรด อาจจะเป็นชมพู่นะคะหรือแตงกวาด้วยนะคะ เกลือเคย เดี๋ยวเคเคก็จะต้องใส่ วันนี้จะทำสีข้นกว่าเดิมค่ะเพื่อนๆวันนั้นสี อ่อนเกินนะคะสีอ่อนเกินไปจะกลายเป็นน้ำพริกกะปิ แต่อันนี้เกลือเคยไม่ใช่น้ำพริกกะปิเพราะว่าเราใส่กุ้งแห้งแล้วเราไม่ใส่มะนาว ถ้าเราใส่มะนาวก็จะไม่เป็นเกลือเคยนะคะก็จะกลายเป็นน้ำพริกกะปิ แล้วก็เราต้องใส่ ให้ออก สีดำๆด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาถึงจะเรียกว่าเกลือเคย เคต้องนะคะลองชิมก่อน ต้องใส่กะปิลงไปอีกนะคะเพื่อนๆ เหลวไปนิดนึง ต้องใส่กะปิเยอะๆไม่งั้นจะไม่กลายเป็นเกลือเคย ไม่เค็มค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจะมีกลิ่นหวาน หอมแล้ว มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ครกของ KK นะคะเป็นครกโบราณ มีอายุประมาณ100 กว่าปีนะคะครกใบนี้นะคะเป็นของคุณแม่ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดนะคะมา สู่ลูกหลาน อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย กะปิน้อยเกินไปก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆรสชาติจะไม่ถึง KK ก็ใส่ นอกจากพริก หอมแดง กุ้งแห้ง น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลปิ๊บ วันนี้จะใช้พริกกะเหรี่ยงค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก แซ่บๆ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีเด้อตะกี้ถ้วยเตรียมเอาไว้นะคะ ไม่ได้ออกมาจ้ะทำไมเป็นแบบนี้ เพื่อนๆถ้วยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเคเคจะใช้ถ้วยใบนี้ค่ะเพื่อน ตัวเล็กนอนแล้ว ไฟสะท้อนนะคะ แบบนี้ดีกว่านะคะ เพื่อนๆเราก็ จะนำถ้วยนะคะมาใส่เกลือเคยของเรา เกลือเคยถ้วยใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะจิ้มกับเลือดหมูนะคะ วันนี้ไม่ค่อยได้ตักเตรียม ไม่ค่อยได้ตักเตรียมอะไรมามากมายเพื่อน เพื่อนๆคะเกลือเคย เกลือเคยอร่อย เกลือเคยภูเก็ตค่ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้นะคะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอตอน คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ